สวัสดีครับ ผมลุงโอครับ วันนี้ลุงโอก็อยากจะมาแนะนำ product ภายใต้บริษัทลุงโอเทคเกิลกรุ๊ปนะครับหรือว่า LTG นะครับเป็นสินค้าที่เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตั้งแต่ลุงโอเปิดบริษัทมาทำธุรกิจตกปลามาเนี่ยนับ 20 ปี เราได้มีรอกที่พัฒนานะครับ พัฒนา โดยคนไทยและเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะครับ เป็นสินค้าภายใต้แบรนด์เบนซี่ตัวนี้นะครับเราซุ่มพัฒนากันมาไม่ต่ำกว่า 2 ปีนะครับ เพื่อให้เป็นสินค้าที่เป็นรอกที่เหมาะสมกับ นักตกปลาชาวไทยนะครับลุงโอบอกได้เลยว่ารอกตกปลาบึกเนี่ยรอกรุ่นนี้นะครับ BENZY Mammoth เนี่ย เราบอกได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีปลาบึกใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นปลา fishing park ที่ใหญ่ที่สุด เราเอาตัวนี้มาพัฒนานะครับ ตกปลาบึกไซส์ 50-80 โลเนี่ยมานับไม่ต่ำกว่า 20-30 ตัวอย่างแน่นอนภายในรอกตัวเดียวนะครับ เราทดสอบจริงๆนะครับจากงานหนักๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแม้กระทั่งบ่อบึงสำราญหรือ หลายๆบ่อที่เราไปตกกันนะครับ โดยใช้รอกเพียงตัวเดียว วันนี้เดี๋ยวเราจะมีคลิปภาพให้เห็นว่าการตกปลาบึกในบ้านเราโดยใช้รอก BENZY Mammoth ตัวนี้นะครับ แล้วเราจะไปทดสอบด้วยกับทะเลน้ำลึกที่เบอร์มาแบงค์นะครับ น้ำลึกระยะไม่ต่ำกว่า 200 เมตร เราจะไปอัดปลาใหญ่กันนะฮะ วัสดุที่ทำเนี่ยเราบอกได้เลยว่าประเทศไต้หวันนะวัตถุดิบทุกตัวเนี่ยมีการผลิตจากไต้หวันล้วนๆนะครับ เราจึงกล้าการันตีได้ด้วยคุณภาพวัตถุที่ทำในรอกรุ่นนี้นะครับ มั่นใจได้นะครับ มั่นใจได้แล้วการดีไซน์ของรอกรุ่นนี้ผมถือว่าไม่ได้สวยที่สุดนะครับ แต่มันก็คลาสสิกนะฮะเหมาะสมกับตัวมันนะครับ แล้วยิ่งดูนานๆยิ่งหลงไหลในความสวยของมันนะครับ เจ้าแมมมอสนะครับ มีรหัส run number นะครับ T คือ Thailand นะครับ 20 ก็คือปี 2020 นะครับ และที่ต่อมาก็เป็นเดือน 1 ที่นำเข้า และที่เหลือรหัสเป็นรหัส สินค้าตัวนั้นๆนะครับ จะเป็น run number ถ้าถามว่าเป็นรุ่น limited ไหม1ตัวมี1 number ถูกต้องนะครับ ผมบอกได้เลยนะฮะ